さよなら黒โอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ก็คือทุกคนน่าจะได้เห็นประเด็นที่มันเกิดแต่ว่าเรียกว่าดราม่าได้ไหมก็ได้อยู่ค่ะทุกคน อันนี้พูดจริงๆคือก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบทำให้แบบทุกคนแบบว่าผิดหวัง เพราะว่าแบบบางเรื่องก็แบบเออบางเรื่องเราก็ผิดจริง แต่บางเรื่องเราก็เป็นการเข้าใจผิดกันระหว่างหนูแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะงั้นเราจะมาเคลียร์ทีละประเด็นกัน เริ่มแรกก็คือวันเสาร์ที่การที่มีการไลฟ์กับชาวแก๊งหน้าหน้าหน้าโซฟา และทีนี้ก็เหมือนมีประเด็นประมาณว่าน้ำใสไปพูดว่า member ทุกคนมีคนคุยใช่ไหมซึ่งอันนี้ออกมาพูดได้เลยนะคะแบบว่าหนูไม่ได้พูดคำว่า member ทุกคนมีคนคุยเลย ไม่ได้พูดเลย รู้สึกว่าคำว่าคนคุยอ่ะน่าจะไม่ได้ออกมาจากปากหนูแม้แต่คำหนึ่งในไลฟ์นั้นด้วยซ้ำแต่แต่แต่หนูก็เข้าใจทุกคนว่าคือไลฟ์อ่ะมันก็กินเวลาเป็นแบบเกือบชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆคือทุกคนก็ไม่สามารถที่จะมานั่งหาหลักฐานหรือมานั่งดูไลฟ์ทั้งเต็มชั่วโมงได้เข้าใจ แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในมุมหนูด้วยว่าหนูไม่ได้พูดจริงๆ คือหนูก็ไม่รู้จะพิสูจน์ตัวเองยังไง คือทุกคนสามารถไปย้อนดูได้จริงๆนะคะ คือตอนนี้ต้องเป็นหน้าที่ของทุกคนแหละที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่ทุกคนคิดอยู่มันถูกไหมคือหนูอะไม่ได้พูดจริงๆ ไปถามพี่ๆ member ที่อยู่ในตอนนั้นด้วยกัน คือทุกคนรับประกันเลยว่าไม่มีใครพูดคำว่าคนคุย และที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะผมไม่มีใครมีคนคุย มันไม่ได้ออกมาจากปากหนูแน่นอนค่ะ โอเค ทีนี้จบเรื่องนี้ไปก่อนเนาะ ทีนี้ประเด็นถัดมาประเด็นอ่ายาดองที่หนูไลฟ์ในห้องซ้อมเต้น ที่เราแบบแอบพากย์พี่เฌอพี่เป้แล้วก็พี่หวานอ่ะและทีนี้เราดันพูดประเด็นของว่าเอ้ยพี่เขาแบบไปต้มยาดองอะไรสักอย่างกันเออซึ่งโอเค อันนี้ก็ต้องขอขอโทษทุกคนก่อนเลยว่าคำว่ายาดองที่เราพูดออกไปอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของ member คนนั้นเสียหายจริงๆ อันนี้ก็ต้องขอโทษ แต่ว่า <laughs> ถ้าทุกคนได้มาดูไลฟ์ในวันนั้นจริงๆ ทุกคนจะรู้ได้ว่ามันไม่ใช่การบอกเล่ามันคือการพากย์แบบตลกงงไหมอะคือตอนนี้มันมีคนบางคนที่คิดว่าหนูอะไปเล่าจริงๆว่าในไลฟ์นั้นว่าเนี่ยทุกคนพี่เฌอกินยาดองหนูเห็นมากับตานี่ทุกคนดูมันไม่ใช่แบบนั้นทุกคนคือในไลฟ์วันนั้นมันคือการแกล้งๆแอบถ่ายแล้วก็แบบเมาๆว่าเอ้ยเนี่ยเนี่ยพี่หวานลุกไปแล้วหนูคุยเรื่องยาดองกันแน่เลยโอเคมันผิดที่หนูใช้คำว่ายาดองซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกกับภาพลักษณ์ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยอันนี้หนูผิดจริงขอโทษค่ะอันนี้ขอโทษจริงๆนะคือแบบมันไม่ใช่ไม่สำนึกผิดแต่ว่าขอโทษจริงๆคือที่ทุกคนบอกว่าน้ำใสเมาในห้องซ้อมเต้นแล้วก็ไปพูดเรื่องยาดองคือวันนั้นน่ะไม่ได้เมาอันนี้พูดเลยนะวันนั้นไม่ได้เมาวันที่พูดเรื่องไลฟ์ยาดองไม่ได้เมาประเด็นถัดไปประเด็นน้ำเปล่าบ้านน้องเคสอ่ะมีคน <laughs> เข้าใจผิดคิดว่าหนูนี่นะคะ เรา คือหนูไม่ได้ไม่ได้โชว์นะคะไม่ได้แบบวู้นี่นะจ๊ะทุกคนนี่คือสิ่งที่เรากินอยู่ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ได้ทำอย่างนั้นคือหนู กินแบบแก้วทุกคนแล้วคือแก้วก็ไม่ได้บ่งบอกแบบไม่ได้มีตาอะไรเลยด้วยนะคะผมแต่ว่าเราหลุดพูดคำว่าผสมไปใช่ไหมซึ่งมันอาจจะทำให้แบบกินเหล้าแน่ๆกินเหล้าเลยกินเหล้าชัวร์ป้าทุกคนคือมันมันไม่ใช่เหล้าแบบคือหนูไม่รู้พูดคำว่าเหล้าได้ไหมแต่มันไม่ใช่เหล้าอะทุกคนแล้วก็ story ที่ตอนไปนอนบ้านเคสที่มีมิวสิกเจนนิสปันพี่ออนก่อนไมเคสอ่ะวันนั้นนะคะที่ทุกคนแบบน้ำใสเมาแน่นอนที่แท็กตัวเองทุกคนคืออันนั้นก็ไม่ได้เมานะจ๊ะคือหนูอะได้ไปปรึกษาหารือกับทั้ง member ทั้งสองคนที่นั่งที่นอนขนาบข้างหนูแล้วว่าเราแบบถ่าย story ลงแล้วเราแท็กแบบแท็กยังไงดีให้มันครบซึ่งเหมือนเพื่อนไม่รู้สักคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าก็แท็กเรียงคนไปเลยสิแบบเรียงที่นอนอยู่ตรงนี้เรียงเลยจะได้ไม่ขาดใครสักคนหนูก็เลยแท็กตัวเองด้วยแล้วมันเรียงคนไปจะได้รู้ว่าเออใครนอนตรงไหนด้วยนะคะผมก็เลยเป็นเหตุการณ์อย่างว่าขึ้นมาหรืออะไรที่มันเป็นแค่คำพูดเอาไปโพสอย่างเงี้ยใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะขอโทษค่ะ <laughs> สำหรับคนที่ไปพิมพ์แบบเรื่องเข้าใจผิดๆของหนูนะคะก็จะดำเนินตามการกฎหมายไปเนาะซึ่งอาจจะทำอะไรไม่ได้มากแต่ก็อย่างน้อยก็ลงประวัติไว้ นะคะนี่ทุกคนนี่ประเด็นใหญ่มากที่แบบอยากจะมาพูดตรงนี้คือทุกคนน่าจะได้เห็นคลิปใน theater ใช่ไหมที่หนูเล่นมุกซื้อกินซึ่งอ่ะเราขอเคลียร์ก่อนสำหรับใครที่ไม่รู้คำว่าซื้อกินนะคะมันแปลว่าการค้าประเวณีมันแปลว่าการซื้อขายเขาเรียกการซื้อขายเพศสัมพันธ์หรืออะไรสักอย่างซึ่งคนคนละอย่างกับแฟนเช่าทุกคนคืออันนี้เปิดโลกมากมันไม่ใช่บาร์โฮสซื้อกินคือซื้อกินแฟนเช่าคือแฟนเช่าบาร์โฮสคือบาร์โฮสทุกอย่างไม่ได้มัดรวมเป็นก้อนเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่เข้าใจผิดอาจจะเหมือนหนูอาจจะแต่ก่อนอะไรอย่างนี้ก็เข้าใจใหม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันเป็นคำที่ยังไม่ถูกกฎหมายนะตอนนี้นี่ก็ไป search มาคือตอนนี้มันยังเป็นคำที่ยังไม่ถูกกฎหมายนะตอนนี้นะคะอันนี้ก็ต้องขอโทษนะคะคืออันนี้หนูพูดจริงๆแบบพูดจริงผิดจริงถึงจะเป็นการเข้าใจผิดแต่มันก็เป็นการเล่นมุกที่แบบที่ดูมากเกินไปอะไรก็ก็ต้องขอโทษด้วยคือหนูว่า เข้าใจว่าซื้อกินน่ะก็คือแฟนเช่าคือคิดว่ามันเท่ากันนะทุกคิดว่ามันแบบซื้อกินแฟนเช่าบาร์โฮสเท่ากับเท่ากับเท่ากับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาอยู่คนละคนละหมวดหมู่กันนะคะทุกคนทุกคน เออทุกคนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆพร้อมหนูแน่นอนค่ะทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยอยู่มหาลัยปีสี่และอายุตั้งแบบยี่สิบสองแล้วจะไม่รู้โลกแบบจะไม่รู้เรื่องได้ยังไงคืออยากจะบอกว่าหนูไม่รู้จริงๆทุกคนคือมันต้องมีแหละคนที่แบบเฮ้ยแกล้งไม่รู้หรือเปล่าหนูไม่รู้จริงๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษอันนี้ขอโทษจริง ประเด็นที่หนูโพสต์ในช่วงที่มีดราม่าของน้องมิวสิกพอดีอันนี้ยกมือไหว้ก่อนคือมีแฟนคลับมิวสิกเหมือนกันที่แบบว่าอาจจะรู้สึกไม่พอใจที่หนูได้โพสต์ไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าอยากให้ฟังในสิ่งที่หนูจะพูดก่อนนะคือหนูอาจจะโพสต์ไม่เคลียร์เองว่าฉันต้องการที่จะสื่ออะไรคือเกตฮามันเกิดตรงที่ว่าใน ดี เอ็ม ของ member คนคนนึงเวลามีดราม่าหนูก็โดนถึงเราจะไม่ได้อ่านเราจะไม่ได้อ่าน ดี เอ็ม ตลอดแต่ว่าพอมีดราม่าแล้วใจมันอยากจะอ่าน ดี เอ็ม ไงทีนี้ใน ดี เอ็ม อ่ะมันก็จะมีคำพูดแบบอยู่ไปก็ลกโลกไปตายซะหรือถ้าอย่างของของของคดีของน้องเนาะผิดเพศน่ารังเกียจอะไรอีกหน้าแบบนั่นคือมันเต็มไปหมดเลยทุกคนคือคือคำที่ไม่ดีมันค่อนข้างเยอะซึ่งการที่หนูพิมพ์ไปแบบนั้นหนูไม่ได้พิมพ์ว่าให้เด็กๆทุกคนไปแบบอะไรนะไม่ต้องสนใจดราม่าแล้วแบบทำตัวปกติไปเดี๋ยวก็มีคนมาชอบเราไม่ใช่ทุกคนสิ่งที่หนูพูดลงไปหนูจะอ่าน แทบจะอ่านให้ฟังเลยคือไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรอกก็คือไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรอกเราสวยขนาดนี้ก็มีคนชอบอยู่แล้วคำว่าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรอกคือถ้าหนูบอกว่าหนูเป็นผู้หญิงแล้วมีคนมาบอกว่าหนูแบบไม่มันไม่ถูกต้องเธอผิดเพศเธอเป็นผู้ชายฉันต้องเปลี่ยนตัวเป็นผู้ชายไหมก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นแบบอันนี้พูดจริงๆเขาต้องขอโทษด้วยที่อาจจะพิมพ์ในจังหวะที่มันแบบดันเป็นจังหวะที่อาจจะมีดราม่ามากเกินไปแล้วก็มันอาจจะไปกระทบกับจิตใจคนบางกลุ่มซึ่งอันนี้หนูขอโทษจริงๆคือหนูไม่เห็นว่าคนแบบว่ากลุ่มนั้นคือหนูแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่เขาเรียกไม่ได้ insight ในเรื่องเรื่องนั้นมากจนเกินไปจนทำให้เห็นแค่ผิวเผินว่ามีคนด่าแรงมากอ่ะหนูเห็นแค่ผิวเผินว่ามีคนด่าแรงมากซึ่งผิดเองที่หนูไม่ได้ insight ขนาดที่แบบเข้าไปรู้เรื่องลึกข้างในอาจจะเป็นเพราะว่าหนูมองว่ามันไม่ใช่เรื่องของหนูด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ใครก็ตามไม่สบายใจเนาะคือต้องขอโทษด้วยที่แบบมาพูดแบบ late ไปหลายๆวันอะไรเงี้ยเล่าก่อนว่าคือตอนที่เรารู้เรื่องอ่ะมันคือช่วงที่เราจบจาก theater ใช่ไหมอันนั้นเราก็ยังไม่รู้เรื่องมากก็วันจันทร์ที่รู้เรื่องฉันใช้เวลาทะเลาะกับตัวเองอยู่อันเมื่อวานใช่ไหมที่รู้เรื่องเมื่อวานคือเมื่อวานทั้งวันอ่ะฉันนั่งทะเลาะกับตัวเองแล้วคือด้วยความมันมีหลายเรื่องมากคือเราต้องทะเลาะกับตัวเองก่อนแล้วเราก็อยู่ในกระบวนการคิดคิดเสร็จแล้วเราก็รู้สึกผิดก่อนถูกปะมันคือมันต้องเป็น step ไปแล้วพอรู้สึกผิดเสร็จแล้วก็เออเราต้องเราต้องพูดยังไงให้ทุกคนแบบเข้าใจด้วยแล้วก็หนูไม่ได้แบบพยายามมาแก้ตัวให้ตัวเองคือเรื่องไหนที่หนูผิดหนูยอมรับว่าหนูผิดจริงๆแล้วแบบต้องพูดตรงๆเลยว่าจะพยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะมันเป็นเรื่องที่ผิดจริงๆแต่เรื่องไหนที่แบบทุกคนเข้าใจหนูผิดก็อยากให้ทุกคนเข้าใจไปพร้อมๆกันด้วยนะคะเนาะอ๋อแล้วก็มีคนบอกว่าอันนี้หนูเจ็บใจที่สุดเลยทุกคนหนูกำลังจะแบบว่าเดี๋ยวนะหนูแบบดูเหมือนเป็นไปเกาะคนดังใช่ไหมแบบว่าเออน้ำใสทำไมดูแบบไปเกาะคนดังจังเลยอะไรอย่างงี้แบบชอบไปอยู่กับเมม top top อะไรอย่างงี้ใช่ปะคือตอนที่เรานั่งกินข้าวด้วยกันตอนที่เรานั่งพูดคุยกันหรือว่าตอนที่เราแบบเฮ้ไปแบบเอ้ยกินหมูกระทะกันหรือตอนที่เรานั่งปรับทุกข์ด้วยกันนะคำว่าเมม top under next girl คำว่าติดเซลไม่ติดเซลมันไม่มีเลยทุกคนคือคือตอนที่เราได้นั่งคุยกันจริงๆที่ไม่ใช่การทำงานเราเหมือนพี่น้องที่คุยกันเราเหมือนเพื่อนที่คุยกันธรรมดาคือจังหวะที่หนูเดินไปคุยกับเขาหนูก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่าเฮ้ย คนนี้เมม top ฉันจะไปคุยกับเขาคือเราไม่ได้คิดขนาดนั้นเราแค่แบบคนนี้สบายใจคนนี้สนิทใจก็เลยไปคุยหนูเคยคิดถึงขั้นแบบเอ๊ะหรือว่าคนที่ฉันจะต้องสนิทด้วยนี่ฉันจะต้องแบบถามความเห็นของทุกคนก่อนล้ออะไรอย่างเงี้ยคือ อาจจะเป็นเรื่องที่พูดยากเนาะอ๋อแล้วก็เรื่องแอลกอฮอล์เอาเรื่องแอลกอฮอล์เหรอคือหนูอาจจะดูเป็นเมลีขี้เมานะคะทุกคนแต่ว่าทุกครั้งที่เรากินข้าวกันเราไม่ได้ไม่ได้กินแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะคือมันอาจจะมีที่หนูแบบหลุดผิดพลาดเผลอผลังไปบ้างแบบถ่ายคลิปแล้วมันแบบเออเห็นแล้วมันหลุดอะไรเงี้ยหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ดูให้ดีก่อนลงคลิปหรือว่าไม่ save ให้มากพออะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าที่มีคนบอกว่าน้ำใสพูดเรื่องแบบแอลกอฮอล์ทุกๆไลฟ์เลยคือ คุณได้ได้มาดูไลฟ์หนูไหมคะแบบคือบางไลฟ์ที่พูดเนี่ยมันพูดเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์เออคือหนูทำโปรเจกต์เกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าบางไลฟ์ที่พูดเนี่ยคือเรื่องฝึกงานคือบางบางอันหนูก็พูดเรื่องฝึกงานคือหนูแทบไม่เคยพูดเลยว่าทุกคนคะยี่ห้อนี้อร่อยมากสีแดงอร่อยที่สุดฉันไม่เคยพูดแบบนี้นะคะทุกครั้งที่ฉันพูดเรื่องแอลกอฮอล์คือฉันจะพูดประมาณว่านี่คือโปรเจกต์นี่คือสิ่งที่อยากทำในนะแบบความฝันคืออยากแบบว่าปะอยากเปิดไร่องุ่นทำไวน์ นะคะผม แต่ตอนนี้หน้าที่ของทุกคนก็คือไปตามหาคลิปดู ไปพิสูจน์ด้วยใจของทุกคนเองว่าด้วยตาของทุกคนเองว่า สิ่งที่คุณได้ยินมาหรือว่าได้เห็นมานั้น มันถูกต้องหรือไม่นะคะผม หวังว่าทุกคนจะเปิดใจให้หนูบ้างไม่มากก็น้อยในไลฟ์วันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบางคนเกลียดหนูก็ตามแต่ว่า บี เอ็น เค สี่สิบแปด หรือว่า member คนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดด้วยเนาะคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับฝีปากของหนูละกันอืมพูดอย่างนี้ดีกว่าเกลียดหนูได้ค่ะแต่ว่าอย่าไปเกลียดพี่น้องหรือว่าวงของหนูเลยเนาะเพราะว่าพี่น้องหนูทุกคนวงหนูในคือแบบ member ในวงหนูทุกคนหนูรู้สึกว่าทุกคนแบบเป็นผู้หญิงที่น่ารักกับแบบเป็นแบบเป็นครอบครัวที่น่ารักทุกๆคนเลยแบบว่า เป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบเกลียดเราแล้วก็ไปเกลียดครอบครัวเราด้วยอะไรอย่างนี้นะคะผมนะไปแล้วนะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมีเธียเตอร์ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.